สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้จะมาเย็บตัวหนอนหรือตัวแซมบายศรีค่ะ ฉีกใบตองอ่อนกว้าง 2 นิ้วค่ะ ความยาว 3 นิ้วครึ่งค่ะ พับใบตองเศษ 1 ส่วน 3 ลงมา ด้านขวาด้านซ้ายดึงใบตองลงมาอยู่ตรงกลางค่ะ เราจะพับเป็นกลีบรังแตนค่ะ ดึงใบตองยกอกขึ้นแบบนี้ล่ะค่ะ ซ้ายขวา รอบนอกก็พับใบตองขวาซ้ายทับกันตรงกลางค่ะ จะได้กลีบรังแตนค่ะ พับใบตองลงมาเศษ 1 ส่วน 3 ดึงใบตองซ้ายขวาลงมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ดึงใบตองยกอกขึ้นซ้ายขวา ใบตองรอบนอก ขวาซ้าย พับทับกันค่ะ จะได้กลีบรังแตนสวยๆ ค่ะ เสร็จแล้วเราจะเปียยอดค่ะ ม้วนเป็นนิ้วเข้ามา ฉีกใบตองกว้างนิ้วครึ่งค่ะ นำใบตองหุ้มด้านหลัง พับแนบยกอกขึ้นซ้ายขวาค่ะ เราจะเย็บทั้งหมดลงมาห้าชั้นค่ะ เปียยอดบายศรีลงมาห้าชั้น การเย็บตัวแซมบายศรีหรือตัวหนอน ก็สามารถเย็บได้หลายแบบหลายอย่างค่ะ ปรับแต่งปรับปรุงได้หลายแบบหลายวิธีค่ะ ครบห้าชั้นแล้ว เราจะนำกลีบรังแตนที่พับไว้ มาวางตรงกลางค่ะ วางตรงกลาง แล้วก็เย็บค่ะ นำใบตองหุ้มด้านหลัง พับแนบยกอกขึ้นซ้ายขวาค่ะ เราจะเย็บลงมาทั้งหมดห้าชั้นค่ะ เพื่อจะเย็บเป็นตัวแซมของบายศรีค่ะ เย็บลงมาในรูปแบบเดียวกันล่ะค่ะ จนครบห้าชั้นค่ะ ชั้นที่ห้าแล้ว นำใบตองหุ้มด้านหลัง พับแนบยกอกขึ้นซ้ายขวาค่ะ มุมด้านล่างเราจะพับใบตองค่ะ เก็บรายละเอียดด้านล่าง จัดมุมให้สวยงามค่ะ พับทับด้านหน้า เก็บปลายใบตองไว้ด้านหลังค่ะ ส่วนเกินก็ตัดออกค่ะ นำแม็กมาเย็บ ตัดส่วนเกินออกค่ะ มันยาวเกิน จะได้ตัวหนอนแซมบายศรีค่ะ หรือช่อแซมบายศรีในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ